สวัสดีครับ มาพบกับพี่จัมโบ้เอกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง YouTube ทีเด็ดบอลเต็งพี่จัมโบ้เอในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้พี่จัมโบ้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปของพี่จัมโบ้ในครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พี่จัมโบ้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าบทวิเคราะห์แล้วคู่ทีเด็ดที่พี่จัมโบ้หยิบยกมาในวันนี้พี่จัมโบ้ก็ต้องขอสรุปคู่เมื่อวานก่อนนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ เมื่อวานนี้พี่จัมโบ้ให้ไปสองคู่ก็ตายทั้งสองคู่นะครับ คู่แรกที่พี่จัมโบ้ให้ไปนะครับผมอ่าพี่จัมโบ้ยิงลำแสงให้อยู่ลองดันเฟิร์มลินครับ คู่นี้ดันเฟิร์มลินก็แพ้ไปห้าประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนคู่ที่สองเป็นฟุตบอลโลกครับนะครับผมโซนยุโรประหว่างสโลวาเกียกับรัสเซียคู่นี้พี่จัมโบ้ยิงลำแสงใส่ให้อยู่ต่อรัสเซียครับอ่ารัสเซียแพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งคู่นี้สองคู่นี้พี่จัมโบ้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ใครที่สวนพี่จัมโบ้นะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมอ่าทีนี้เราก็จะเข้าไปที่บทวิเคราะห์กันอ่าแต่ก่อนที่เข้าไปบทวิเคราะห์พี่จัมโบ้ก็ต้องขอฝากนะครับผมให้ดูจนจบคลิปนะครับเพราะช่วงท้ายคลิปพี่จัมโบ้ก็จะมีทีเด็ดจากเมืองนอกมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าแล้ววันนี้พี่จัมโบ้บอกก่อนว่าพี่จัมโบ้ก็ยังอยู่นอกสถานที่นะครับยังไงแล้วอ่าถ้าทำคลิปแล้วไม่ค่อยถูกใจอะไรยังไง หรือว่ามีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับใครมีอะไรก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยกันนะครับผมอ่าคู่ทีเด็ดวันนี้นะครับที่พี่จัมโบ้หยิบมาวิเคราะห์กันนะครับคู่แรกจะเป็นระหว่างเป็นฟุตบอลลีกวันครับคู่ระหว่างจิลลิ่งแฮมครับอันดับสิบของตารางพบกับวีแกนแอธเลติกอันดับที่ยี่สิบสองของตารางครับคู่นี้เนี่ยเจลิงแฮมเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับจะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้ครับผมอ่าทีนี้เราเข้าไปดูที่หน้าบอลไหลกันนะครับผมนี่ครับจะเป็นคู่นี้เลยนะครับผมจิลลิ่งแฮมกับวีแกนนะครับผม ซึ่งราคาแฮนดิแคปที่เขาเปิดมาล่วงหน้านั้นนะครับผมจิลลิ่งแฮมต่อที่ราคาครึ่งควบลูกครับแต่ราคาปัจจุบันก็ยังเป็นครึ่งควบลูกอยู่ นะครับแล้วก็ราคาน้ำมีการไหลขึ้นไหลลงตามที่เห็นตรงนี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับล่วงหน้าเปิดมาถ้าอยู่ต่อเนี่ยเปิดมา ศูนย์จุดแปดห้า ครับราคาปัจจุบันจะเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ครับ นะครับผมแต่ถ้าอยู่รองเนี่ย จากน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ครับขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับแต่ทีนี้เราไปดูที่ หน้าราคาเมืองนอกกันก่อนนะครับผมว่าราคาเมืองนอกเขาเปิดมาเป็นอย่างไรนะครับอ่าตรงนี้ครับนี่ครับอ๋อพี่จัมโบ้ก็จะดูของเบ็ดสามหกห้านะครับก็คือตรงนี้ครับ นะครับผมซึ่งราคาแฮนดิแคปเปิดมาครึ่งลูกครับก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับผมแต่ตอนนี้ น้ำมีการ ไหลลงครับนะครับผมถ้าอยู่รองนะครับผมวีแกนแอธเลติกนะครับผม นี่ครับผมจากน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า ครับไหลลงมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผมแต่ถ้าอยู่ต่อนะครับผม จากน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ไหลขึ้นมาเป็นน้ำไหลเป็น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ราคาสูงต่ำจากสองลูกครึ่งนะอ่าสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับก็ยังปกติอยู่เช่นเดิมแต่ถ้าอยู่ต่ำราคาน้ำมีการไหลขึ้นครับจาก ศูนย์จุดเก้าห้า เป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ถ้าอยู่สูงนะครับน้ำ ศูนย์จุดเก้าเก้า ครับไหลลงมาเหลือ ศูนย์จุดแปดห้า ครับผม แล้วก็ราคา พูนะครับผมหนึ่งคูณสองอ่ะเดี๋ยวพี่จัมโบ้ขอปิดโลโก้นิดนึงนะครับผมจะได้อธิบายกันเห็นๆนะครับนี่เลย นะครับตรงนี้ครับเห็นไหมฮะราคาพูหนึ่งคูณสองนะครับผม ช่องแรกก็คือหนึ่งครับทายว่าเจ้าบ้านชนะนะครับน้ำมีการไหลขึ้นนะครับจาก หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ครับไหลขึ้นมาเป็นสองครับผมถ้าทายว่าเสมอน้ำมีการไหลลงครับก็คือคูณนะครับผม นี่ครับจาก สามจุดสี่ศูนย์ ครับไหลลงมา สามจุดสามศูนย์ นะครับแต่ถ้าทายว่าทีมเยือนชนะก็คือสองนะครับน้ำจาก สามจุดเก้าศูนย์ ก็ไหลลงครับเหลือ สามจุดห้าศูนย์ นะครับผมทีนี้เราไปดู สถิติและฟอร์มการเล่นที่หน้า i99th กันครับ อ่าพี่จัมโบ้นี่ครับผมก็ชอบเข้ามาดูที่ด้านหลังตรงนี้ที่เป็นรูปกราฟครับที่พี่จัมโบ้ทำลูกศรนะครับอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงอันนี้นะครับผมมาครับเราเข้าไปดูด้านในกัน นี่ครับเขาแจ้งนะครับผมสถิติก็คืออ่าอันนี้ก็คือเขาบอกว่าจิลลิ่งแฮมนะครับจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ วีแกนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วฟอร์มการเล่นเจ็ดนัดหลังสุดนะครับผมจิลลิ่งแฮมนะครับผมชนะสี่ครับเสมอสองแล้วแพ้ไปหนึ่งนะครับผมฟอร์มก็ถือว่า สวยสวยเลยนะครับผมชนะไปสี่จากเจ็ดนัดหลังสุดและเสมอสองนะครับส่วนวีแกนนะครับผมชนะสองครับเสมอสองแพ้ไปสามฟอร์มยังดูแล้วไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับผมเราก็ลงมาดู นี่ครับฟอร์มหกนัดหลังสุดที่เขาเจอกันก็นัดล่าสุดก็เจอตั้งแต่ปีที่แล้วครับเดือนเก้านะครับ จิลลิ่งแฮมบุกไปชนะวีแกนมาสามประตูต่อสองครับนี่เลยตรงนี้นะครับผม นะครับแต่ที่เหลือก็เป็นฤดูกาลโอ้หลายฤดูกาลแล้วพี่จัมโบ้ก็จะไม่เอามาดูก็แล้วกันนะครับจะไม่อธิบายแล้วเราก็ลงมาดูนี่ครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของทั้งสองทีมที่เขาทำได้นะครับผมเราก็มาดูสถิติตรงนี้เพื่อเป็นแนวทางให้เราได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นอ่าตารางคะแนนนะครับและสถิติของทั้งสองทีมนะครับซึ่งนี่ครับ จิลลิ่งแฮมนะครับผมอยู่อันดับสิบของตารางครับแข่งไปสามสิบแปดนัดชนะสิบหกครับเสมอเจ็ดแพ้สิบห้าครับยิงได้ห้าสิบสี่เสียไปห้าสิบมีห้าสิบห้าคะแนนส่วนวีแกนนะครับแข่งไปสามสิบเจ็ดนัดน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับผม ชนะเก้าเสมอแปด แพ้ยี่สิบครับทำได้สามสิบเก้าเสียไปหกสิบสี่มีสามสิบห้าคะแนน นะครับผมทีนี้ นะครับเราไปดูที่หน้า i เก้าเก้า ที เอช กันครับ ซึ่งหน้า i เก้าเก้า ที เอช นะครับราคาหลักนะครับผมที่เขาเปิดมานะครับนี่ครับ เจลิงแฮมนะครับผมจะต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับ วางร้อยนะครับผมจะเสียเก้าสิบสองเป็นน้ำแดงนะครับแต่ถ้าอยู่รองวางร้อยจะได้แปดสิบสามครับราคาสูงต่ำจะอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับวางร้อยจะได้แปดสิบเก้าครับแต่ถ้าอยู่ต่ำวางวางร้อยได้ร้อยเสียร้อยครับอ่าอย่างนี้ดีกว่านะครับผมก็ได้เต็มเสียเต็มนะครับแล้วก็ราคารองก็คือ แฮนดิแคปราคารองก็คือปอปอนะครับถ้าอยู่ต่อจะได้นี่ครับผมนี่ตามนี้เลย วางร้อยจะได้แปดสิบสามถ้าอยู่รองจะวางร้อยจะเสียเก้าสิบสอง คู่นี้เนี่ยพี่จัมโบ้มองว่าราคามันต่อมาแปลกๆนะครับผมซึ่งจริงๆเจลิงแฮมเนี่ยน่าจะต่อเยอะกว่านี้ได้นะครับแล้วก็ ดูแล้วเนี่ย เอาง่ายๆว่าต่อครึ่งลูกมันเป็นน้ำแดงพี่จัมโบ้ มองอย่างนี้ครับว่า วีแกนนั้นตอนนี้หนีนะครับผมหนีโซนตกชั้นครับซึ่งเขายังสามารถไล่ขึ้นมาได้ที่พี่จัมโบ้เข้าไปดูฟอร์อ่าไปดูสถิติมานะครับตอนนี้เนี่ยตารางคะแนนเนี่ยในตารางคะแนนของวีแกนนั้นยังสามารถ ไล่ขึ้นมาได้ให้พ้นโซนตกชั้นได้นะครับวันนี้พี่จัมโบ้มองว่าวีแกนนั้นมีเอาง่ายๆมีแรงจูงใจในการที่จะ เล่นมากกว่านะครับผมพี่จัมโบ้ขอยิงลำแสงใส่ก็แล้วกันนะครับผมให้อยู่รองวีแกนครับที่ราคาครึ่งลูกครับ อยู่รองวีแกนที่ราคาครึ่งลูกนะครับผมตรงนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่จัมโบ้เอเท่านั้นนะครับผมใครมีความคิดเห็นต่างนะครับผมสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมพี่จัมโบ้ขอน้อมรับทุกความคิดเห็นนะครับพี่จัมโบ้บอกก่อนว่ายังไงแล้วให้ดูค่าน้ำก่อนการทายผลทุกครั้งนะครับเพราะพี่จัมโบ้นั้นดูค่าน้ำตั้งแต่ก่อนเที่ยงนะครับผมทำคลิปตั้งแต่ก่อนเที่ยงยังไงแล้วฝากหน่อยก็แล้วกันนะครับศึกษาค่าน้ำก่อนการทายผลด้วยนะครับผมยังไงค่าน้ำเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนครับอันนี้เป็นสโลแกนของพี่จัมโบ้นะครับหรือว่าใครต้องการจะสวนพี่จัมโบ้ไม่ว่าเลยครับผมสวนได้เลยครับแล้วก็ยังไงเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนทัศนคติกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยกันละกันมาครับไปที่คู่ที่สองแต่ก่อนที่เข้าก่อนที่จะเข้าคู่ที่สองกันนะครับผมพี่จัมโบ้ก็ต้องขอฝากไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับผมสปอนเซอร์หลักของพี่จัมโบ้นะครับนี่ครับ i เก้าเก้า ที เอช นะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่จัมโบ้ทำลูกศรให้ดูนะครับผม i เก้าเก้า ที เอช ครับผมซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักของพี่จัมโบ้นะครับพี่จัมโบ้บอกเลยว่า เนี่ยเว็บนี้บอกเลยข้อดีของเขานะครับผม ก็คือ ไม่ต้องทำ turn ครับถ้าใครอยากรู้ว่าไม่ต้องทำ turn นั้นเป็นอย่างไรนะครับผมสามารถเข้าไปสอบถามแอดมินได้เลยนะครับโดยเข้าไปที่ ไลน์ แล้วพิมพ์คำว่า i เก้าเก้า ที เอช ครับ อย่าลืมแอดข้างหน้านะครับ i เก้าเก้า ที เอช แล้วแจ้งด้วยว่ามาจากพี่จัมโบ้เอนะครับผมนี่ครับอีกทีหนึ่งนะครับนี่ ตามนี้เลยนะครับผม i เก้าเก้า ที เอช นะครับหรือใครต้องการที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งจะมีทั้งสองกลุ่ม นะครับจะมีทั้งกีฬาแล้วก็คาสิโนใครสนใจนะครับเข้าไปสอบถามได้เลยซึ่งกลุ่ม วี ไอ พี พี่จัมโบ้บอกเลยว่ามีเซียนหลายท่านคอยดูแลอยู่นะครับผมคอยให้ทีเด็ดคอยนำเล่นอยู่อยู่ในเพดานบวกนะครับอันนี้ต้องบอกเลยถ้าใครสนใจเข้าไปสอบถามแอดมินได้เลยครับว่าอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของพี่จัมโบ้จะต้องทำอย่างไรนะครับผมก็พิมพ์เข้าเข้าไปที่ไลน์แล้วพิมพ์คำว่า i เก้าเก้า ที เอช เช่นเดียวกันนะครับผมอย่าลืมว่ามีแอดข้างหน้าด้วยนะครับแล้วแจ้งด้วยว่ามาจากพี่จัมโบ้เอนะครับผมทีนี้เราก็ไปที่บทวิเคราะห์คู่ที่สองของพี่จัมโบ้กันดีกว่าครับ นี่ครับบทวิเคราะห์คู่ที่สองของพี่จัมโบ้นะครับก็จะเป็นฟุตบอลโลกโซนยุโรปครับระหว่างสเปนครับที่มี rank อยู่อันดับหกนะครับ แล้วก็พบกับโคโซโวครับที่มี rank อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับผม คู่นี้เนี่ยสเปนเนี่ยต่ออยู่ที่สองลูกครึ่งครับจะเตะอยู่ กันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีของค่ำคืนนี้ครับทีนี้เราก็มาดู ที่ หน้าบอลไหลนะครับผมนะนะครับนี่ครับหน้าราคาบอลไหลนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดมานี่เลยนะครับสเปนจะอยู่นี่ครับ สเปนพบกับโคโซโวนี่ครับผมราคาแฮนดิแคปที่เขาเปิดมาล่วงหน้าคือสองลูกควบสองลูกครึ่งครับ นี่ครับ สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผม ราคาน้ำนะครับผมถ้าอยู่ นี่ครับถ้าอยู่ ต่อนะครับผมอยู่ต่อเจ้าบ้านนะครับวางร้อย จะได้เก้าสิบสี่ครับแต่ถ้าอยู่รองทีมเยือนนะครับผมวางร้อยนะครับจะได้เก้าสิบ นะครับผมแต่ราคาปัจจุบันนะครับผมไหลขึ้นมาครับ ราคาปัจจุบันไหลขึ้นมาครับนี่เลย เป็นสองลูกครึ่งครับ แล้วน้ำ ตรงนี้ต้องบอกดูให้ดีนะครับผมค่าน้ำเนี่ยจากหน้าบอลไหลนะครับก็คือนี่อยู่ต่อครับจากสองลูกครึ่งเป็นสองอ่าสองลูกควบสองลูกครึ่งเป็นสองลูกครึ่งเนี่ยจริงๆแล้วถ้าอยู่ต่อ น้ำมันต้องไหล ขึ้นนะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าดูตรงนี้น้ำมันต้องไหลขึ้นตามนะครับแต่ตอนนี้สองลูกครึ่งเนี่ยอยู่ต่อที่สเปนน้ำไหลลงเหลือ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับผมทีนี้เราไปดูที่ ราคาเมืองนอกก่อนดีกว่าครับ นะครับผมอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับนี่ครับราคาเมืองนอกนะครับที่เขาเปิดมาตอนนี้เนี่ย นี่ครับที่เบ็ดสามหกห้าราคาให้ที่ครับไหลเหมือนกันครับไหลขึ้นมานี่ครับ จากสองลูกครึ่งสองลูกควบสองลูกครึ่งเป็นสองลูกครึ่งเห็นไหมครับแล้วน้ำมีการไหลลงครับถ้าอยู่ต่อนี่จากน้ำล้น หนึ่งจุดศูนย์สาม เหลือ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับผมแล้วก็ ถ้าอยู่รองนะครับผมจาก ศูนย์จุดเก้าเก้า ไหลขึ้นเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับนี่เรามาดูนี่กันซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่พี่จัมโบ้เอบอกถ้าน้ำมีการไหลขึ้นทีมต่อนั้น อ่าถ้าราคาแฮนดิแคปมีการไหลขึ้นน้ำของทีมต่อนั้นก็ต้องไหลขึ้นตามเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ชนะมันน้อยลง นะครับแต่อันนี้เนี่ยน้ำมันไหลลงมานะครับผมแล้วก็ over under เนี่ยเขาเปิดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมแต่น้ำมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอยู่ต่ำเนี่ยตอนนี้น้ำจะได้อยู่แค่อ่าได้อยู่เป็นน้ำล้นครับ หนึ่งจุดศูนย์สอง แต่ถ้าอยู่ต่อนะครับผมสามลูกควบสามลูกครึ่งนั้น น้ำจะได้อยู่ ศูนย์จุดแปดแปด ครับไหลลงมานะครับถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับหน้าสามเบ็ดสามอ่าเบ็ดสามหกห้านะครับผมแล้วก็นี่ครับ ราคา over under อ่าราคาพูครับขออภัยครับนะครับผมราคาพูเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่จัมโบ้ขอปิดโลโก้นี้นึงราคาพูครับ นี่ครับ หนึ่งคูณสองนะครับหนึ่งทายว่าเจ้าบ้านชนะน้ำมีการไหลลงครับตอนนี้เนี่ยน้ำมีการไหลลงเหลือถ้าทายว่าเจ้าบ้านชนะหนึ่งเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ครับและถ้าทายว่าเสมอคูณนะครับผมน้ำจะไหลขึ้นมาครับเป็น แปดจุดห้าศูนย์ นะครับแล้วถ้าทายว่าทีมเยือนชนะน้ำก็จะไหลขึ้นมาครับเป็น ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผมทีนี้เราไปดูสถิติและฟอร์มการเล่นนะครับผมของทั้งสองทีมที่หน้า i99th กันดีกว่าครับ อ่ามาครับนี่ครับ พี่จัมโบ้ก็จะมาดูเหมือนเดิมครับด้านหลังตรงนี้นะครับเดี๋ยวขีดให้ดูอีกทีนะครับตรงนี้นะครับนี่เลย ในกรอบนี่นะครับผม มาครับเรากลับเข้าไป ดูสถิติของทั้งสองทีมกันครับ นี่ครับเขาบอกว่า สเปนมีเปอร์เซ็นต์ชนะถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับเสมอแค่สิบนะครับแล้วโคโซโวมีเปอร์เซ็นต์ชนะแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับนี่ นะครับผม ทีนี้เรามาดูฟอร์มเจ็ดนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับสเปนนะครับผมชนะสามครับเสมอสามแพ้ไปหนึ่งส่วนโคโซโวนั้นชนะสองครับ เสมอหนึ่งแพ้ไปสี่ซึ่งจริงๆก็ดูแล้ว โคโซโวก็ยังไม่คงเส้นคงวาแต่ก็ยังไม่ย่ำแย่นะครับผมแต่ ก็เหมือนของสเปนเนี่ยครับผมชนะสามเท่านั้นนะครับเสมอไปถึงสามและแพ้ไปหนึ่งก็ยังไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับผมทีนี้เราลงมาดู นี่ครับ ฟอร์มหกนัดที่ทั้งสองทีมเขา ทำกันได้นะครับ ซึ่งนี่สเปนชนะจอร์เจียมานะครับนัดล่าสุด สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนโคโซโวไปแพ้สวีเดนมาครับ ศูนย์ ประตูต่อ สาม นะครับผมเรามาดูตรงนี้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ แล้วก็นี่ครับด้านล่างตรงนี้ก็จะมีฟอร์มนัดต่ออ่าเป็นตารางนัดต่อต่อไปนะครับ ที่ทั้งสองทีมเขาจะต้องไปพบ นะครับผมนี่ครับผมอ่าแล้วอันนี้นะครับผมก็เป็นตารางนะครับ ทั้งสองทีมนี้อยู่ในกลุ่ม B นะครับของบอลโลกโซนยุโรปนะครับ นี่เขาก็แจ้งมาว่านี่ครับสเปนแข่งมาแล้วสองนัด ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับทำได้สามเสียไปสองมีสี่คะแนนส่วนโคโซโวนั้นแข่งแค่นัดเดียวนะครับ แล้วก็แพ้ นะครับผม แล้วก็ยิงได้ โอ้เดี๋ยวนะครับผมตรงนี้นะครับ เสียไปสามครับอ่าเนี่ยครับติดลบสามนะครับยังไม่มีคะแนน ทีนี้เรากลับไปดูที่หน้า i เก้าเก้า ที เอช กันครับ นี่ครับ ราคา i เก้าเก้า ที เอช เขาเปิดมาราคาหลักนะครับผมสเปนต่ออยู่ที่สองลูกครึ่งครับ วางร้อยนะครับผมจะได้เก้าสิบหกครับส่วนอยู่รองนะครับผมวางร้อยจะได้เก้าสิบเจ็ด ราคาสูงต่ำเปิดอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับวางร้อยจะได้เก้าสิบสามอยู่ต่ำวางร้อยจะได้เก้าสิบแปดนะครับผมทีนี้ นี่ครับราคารองเขาเปิดมาแฮนดิแคปสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับวางร้อยจะได้เจ็ดสิบห้า ทีนี้เรามาดูที่ราคา พูกันครับซึ่งราคาพูนี่เลยครับตามนี้บรรทัดแรกนะครับหนึ่งทายว่า เจ้าบ้านชนะนะครับผมวางร้อยจะได้น้ำอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ บรรทัดที่สองอันนี้คือทีมเยือนนะครับผมนี่ครับจะตรงกับชื่อนะครับผมมันจะแตกต่างกับภาษาเรียกเรานะครับที่เราเรียกหนึ่งคูณสองเห็นไหมครับผมมันจะไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับหนึ่งแล้วก็สองนะครับตามที่พี่จัมโบ้ขีดไว้นะครับแล้วบรรทัดที่สามนี่ครับผมทายว่าเสมอนะครับผมก็คือคูณ นะครับวางร้อยจะได้น้ำอยู่ เก้าจุดห้าศูนย์ นะครับอ่าคู่นี้พี่จัมโบ้เอมองว่าวันนี้แข่งในบ้านสเปน นะครับแล้วสเปนนั้นเพิ่งมีอยู่แค่สี่คะแนน ซึ่งถ้าสเปนอยากจะการันตีในการเข้ารอบแล้ว วันนี้เนี่ยยังไงสเปนก็ต้องบุกเต็มที่ครับ แล้วพี่จัมโบ้ดูราคาน้ำ over under สามลูกควบสามลูกครึ่งซึ่ง สูงพอสมควรแล้วเป็นน้ำดำทั้งคู่ครับ เป็นน้ำดำทั้งคู่ส่วนใหญ่แล้วนะครับผมถ้าเป็นน้ำดำทั้งคู่ที่พี่จัมโบ้ดูมานะครับ สกอร์จะออกสูงครับ นะครับผมสกอร์จะออกสูงคู่นี้พี่จัมโบ้ขอยิงลำแสงใส่ก็แล้วกันนะครับ ให้อยู่ต่อครับสเปนครับที่ราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผมยิงลำแสงใส่ให้อยู่ต่อสเปนที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับตรงนี้พี่จัมโบ้เอบอกก่อนนะครับเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่จัมโบ้เอเท่านั้นนะครับผมยังไงแล้วถ้าใครมีความคิดเห็นต่างหรือไม่ตรงกันสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ยังไงโปรดศึกษาราคาก่อนการทายผลนะครับผมยังไงแล้วให้ดูค่าน้ำก่อนการทายผลเพราะค่าน้ำเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนนะครับอ่าแล้วเราก็ไปที่ อ่า ทีเด็ดของเมืองนอกกันนะครับผมนี่ครับทีเด็ดเมืองนอกวันนี้ที่พี่จัมโบ้เอเอามานี่ครับ Bet of the Day Tip นะครับผมเขาแจ้งมาว่า ออสเตรียกับเดนมาร์กนั้นจะ over match goal ก็คือจะมีสูงครับสองลูกครึ่งนะครับผมทั้งเกมนะครับจะมีสูงสองลูกครึ่งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับถ้าใครชอบเล่นสกอร์สูงต่ำก็ดูได้นะครับผมแต่บอกเลยว่าเมืองนอกก็ไม่ใช่ว่าจะแม่นเสมอไปนะครับทีนี้พี่จัมโบ้ขอสรุปนะครับขอสรุปเลยก็แล้วกัน วันนี้เนี่ยพี่จัมโบ้นะครับผมนี่อ่าขออภัยครับ อ่าให้ขีดให้ดูตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับคู่แรกนะครับพี่จัมโบ้ให้อยู่นี่ครับลองที่จิลลิ่งแฮม นะอ่าวีแกนครับขออภัยอยู่รองที่วีแกนแอธเลติกครับ ยิงลำแสงใส่ให้อยู่รองวีแกนแอธเลติกที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็คู่ที่สองพี่จัมโบ้ ยิงลำแสงใส่ให้อยู่ต่อที่สเปนที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผมอ่าพี่จัมโบ้นี้ก็พูดมานานแล้วนะครับผมยังไงก็ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมดูค่าน้ำก่อนการทายผลทุกครั้งนะครับแล้วก็ฝากเว็บอ่าขออภัยครับขอฝาก i เก้าเก้า ที เอช ด้วยกันแล้วกันนะครับผมซึ่งอ่า ตรงนี้เป็นสปอนเซอร์หลักของพี่จัมโบ้เอนะครับผมใครอยากจะเข้ากลุ่มหรืออยากจะสอบถามว่าไม่ต้องทำเทอมเป็นอย่างไรเข้าไปที่ไลน์แล้วพิมพ์คำว่า i เก้าเก้า ที เอช ได้เลยนะครับผมวันนี้พี่จัมโบ้ก็ต้องขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ